สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมื้อนี้สิพามาผัด ผัดกะเพราเครื่องในนะครับผม ผัดกะเพราเครื่องใน ลงมือกันเลยครับ เทน้ำมันลงไปครับผมนี่ครับผม ผัดเครื่องในเอ้ยเครื่องในกะเพรานี่เอ้ยกะเพราเครื่องในนี่เราต้องใส่ เครื่องหลายๆครับผมตำเครื่องหลายๆเลยนะครับผม จะได้บ่คาว นี่ครับ เครื่องของเราครับผม ไอ้ ล่อกระทะเดือดนะครับผมพี่น้องนะครับ ทักทายกันยามแลงครับผมพี่น้อง ค่ำพอดีนะครับผมไอ้หลังจากเลิกงานนะครับหลังจากเลิกงาน พี่น้องครับไอ้เข้าใจเนาะครับผมไอ้ การทำงานเลิกมากกับค่ำพอดีผมกับบ่มีเวลาไปเยี่ยมบ้านไป ไปพูดคุยกับ ไอ้พี่น้องนะครับผม เพราะว่ามันบ่มีเวลาอีหลีครับเพราะว่าเรายุ่งกับงานเบิดมื้อนะครับผม ให้กำลังใจเด้อครับผมพี่น้องนะครับทุกคนนะครับผมนี่ล่ะชีวิตการเฮ็ดงานแล้วก็ การมีเวลาว่างเราก็ได้มาสู่งานตรงนี้ต่อนะครับผมอันนี้คือออฟฟิศผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมพี่น้องนะครับเดือดแล้ว เราก็ เครื่องลงไปเลยครับ ครับ ผัดเครื่องให้หอมครับผม ผัดเครื่องให้หอม ได้ที่แล้วผมก็สิเอาเครื่องในเข้าลงเลยครับมื้อนี้เครื่องในแล้วก็มีกึ๋นนำครับ นี่ไอ้ไส้นะครับกึ๋น ผัดไปเลยครับผม ผัดเอจนว่าให้สุกได้ที่นะครับผม เครื่องเท่าไหร่ ขอโทษครับเครื่องเท่าไหร่ หอมอยู่แล้วครับบ่คาวครับผม บ่คาวครับผม นี่ครับ ผัด ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้สีสันเป็นตาแซ่บเพราะว่าผมผมอยากมาโดนแล้วนะครับผมเครื่องในนี่ ใบกะเพราใบกะเพรา ผมขอบคุณนะครับผม เอฟซีเพิ่นเพิ่นเอาให้นะครับผมนี่ครับ สุดยอดครับผมขอบคุณครับใบกะเพราห่อหลายเลย อืม โอ้ ไอปรุงเลยนะครับผมพี่น้องปรุงเลยครับ ซอสหอยลงไปครับแล้วก็ น้ำปลาครับผม น้ำปลา ซีอิ๊วขาวนะครับผมซีอิ๊วขาว ฝาเขียวครับ ฝาเขียว ผงนัวครับผมผงนัวผงชูรสเฮ้านะครับ แล้วก็น้ำตาลครับ น้ำตาล นี่ครับผม หอมน่ากินสีสันก็น่ากินน้ำครับผมผัดเครื่องใน ก็คือว่าเป็นกับข้าวไทยที่ผมมักอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่า มันถี กรึบๆแล้วก็ มันมันนะครับผม ครับ การที่เราเขาผมบอกแล้วนะครับผมบ่มีสูตรนะครับผมบ่มีสูตร สูตรไผสูตรมั่นเลยนะครับผมจะว่าใส่นั่นอันนี้ก่อนบ่แมนครับผม สูตรใครสูตรมันแล้วแต่คนชอบนะครับผมแซ่บไผแซ่บมั่นนั่นแหละครับผมพี่น้องนะครับการนี้กับเขา ผัดไปจักหน่อยกะสีกะสีลงผักนะครับ ดึงไฟขึ้นจักหน่อย อืม สีสัน กะสีน่ากินจักหน่อยนะครับ ครับ เสียงรบกวนจักหน่อยเด้อครับผมพี่น้องข้างหลังฝนใกล้ที่ตกแล้วนะครับผมฝนกำลังที่ตกสัญญาณเตือนสัญญาณเตือนของ ฝนมาแล้วนะครับผมลมมาแล้วครับ เดี๋ยวผมก็สิใส่ผักนะครับผม เสร็จแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับนี่ครับใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับใบกะเพราเฮ้านี่ เอฟ ซี เพิ่นเอาให้นะครับผม อืมหอม ผมว่าแซ่บแน่นอนครับผม ขออนุญาตเติม เติมความนัวจักหน่อยนะครับ นี่ครับผมน้ำตาลลงไป เสร็จสรรพเรียบร้อยผมว่าแซ่บครับผมเป็นตาแซ่บ ผัดเครื่องในพร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ โอ้โห น่ากินมากครับผม ใบกะเพราเฮาหลายๆเฮาใส่ลงไปเลยนะครับผมพี่น้อง จังสิหอมนะครับ นี่ครับ บ่ต้องเหลือครับ นี่ นี่ครับ หอม มากินนำกันเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับปังๆเฮงๆรวยๆทุกบ้านนะครับ ขอบคุณครับผม